โอเคครับทุกคน คือผมมีอะไรแปลกๆครับที่ผมสัมผัสได้นะฮะ นั่นก็คือผมตอนนี้อยู่ในตัวเกม Java นะครับ สังเกตได้จากการที่มี เอฟ สาม นะครับ ทีนี้ผมได้ค้น biome mangrove ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ผมจะ ที พี ไปนะครับ ตามพิกัดนะฮะ สองพัน กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ลบสี่ สอง สาม ปุ๊บ พอผม ที พี มา นี่คือ biome mangrove swamp นั่นเองครับ คือป่าโกงกางนั่นเองนะฮะ โอเค ทุกคน ทุกคนจำ ทุกคนจำหาดนี้ไว้นะครับ ทุกคนจำกลมๆของทรายตรงนี้ไว้ ทุกคนจำหน้าผาตรงนี้ แล้วก็ mangrove swamp ตรงนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งสุดลูกหูลูกตา ทุกคนจำ savanna ทุกคนจำ jungle เอาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแวะไปดูที่ Bedrock กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ใน Bedrock แล้วนะครับผม อันนี้เป็น Preview หนึ่งจุดสิบเก้าจุดศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ เออ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เป็นความรู้ก็คือตัว beta เนี่ย ถ้าเป็น beta เนี่ย มันจะเป็นจุดสองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น preview จะบวกหนึ่งเข้าไปกลายเป็นจุดสองหนึ่งนะครับ ความแตกต่างระหว่าง beta กับ preview แต่ว่าเนื้อหาเนื้อในเนี่ยมันน่าจะเหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้ผมก็ ที พี ไปในตำแหน่งเดียวกันเลยกับที่ผมไปเมื่อกี้ใน Java อ๋อ จะบอกไว้ก่อนว่านี่คือ seed เดียวกันนะครับ ผมพอผม ที พี ไปปุ๊บ ผมคาดหวังว่าผมจะเจอกับ mangrove swamp แต่พอผม ที พี มา สิ่งที่ผมเจอนั่นก็คือ ป่า swamp ปกติ นี่คือป่า swamp และนี่คือชายหาด อันนี้คือชายหาด มีกลมๆตรงนี้ ข้างหลังตรงนั้นเป็นป่า jungle ข้างหลังตรงนั้นเป็นป่า jungle ข้างๆทางนี้จะเป็น savanna ชัดเจน อันนี้คือ seed มันเป็น seed เดิมเนาะ ปัญหาคือการวาง swamp ไอตัว mangrove swamp มันไม่ตรงกัน มันกลายเป็น swamp ปกติแทน หรือหรือผมเข้าผิดเวอร์ชัน หรือผมเข้าใจอะไรผิด ไม่นะ แต่เบื้องต้นเนี่ยผม search ดูแล้ว มันมี warden มันมีไม้สำหรับไม้โกงกางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าผมมาเข้าถูกเวอร์ชันเพียงแต่สถานที่ biome มันไม่ตรงกับ Java เท่านั้นเองครับทุกท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนในระหว่างที่เรายังหา mangrove ไม่เจอนะครับ สิ่งที่ผมจะสามารถหาเจอได้ตอนนี้นั่นก็คือน้อง allay นั่นเองนะครับผม วันนี้น้อง allay ใน Bedrock มีเสียงแล้วนะครับผมก็มีเสียงเหมือนกระดิ่งกระดงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะกุ้งกิ้งกุ้งกิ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 ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับและอันนี้ก็คือสถานที่ที่จะเจอน้องนะฮะนั่นคือตัว Pillager Outpost นะครับ ซึ่งก็อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะก็มันมันเป็น structure ที่เกิดแบบสุ่มนะครับ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันเหมือน Minecraft นั่นก็คือนี่ครับผม Lead มา น้องสามารถที่จะถือถือถือ โอเคพอน้องถือเสร็จปุ๊บน้องจะตามเราแต่ถ้าอยากให้ตามเรามากกว่านี้เราสามารถที่จะจูงน้องได้แล้วครับทุกคน เอ๊ จูงน้องได้ ล่ามเชือก <laughs> อ๋อโอเคพี่ได้ขอ fan art ที่จูงน้อง allay นะฮะโดดล่ามเชือกน้อง allay ไว้ ขอบคุณคนที่วาดทุกคนกันมากเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถตั้งชื่อได้แล้วนะก่อนนี้รู้สึกว่าจะติดปัญหาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคือปกติเนี่ยถ้าเอา name tag โยนให้น้องเนี่ยน้องจะถือ name tag แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งชื่อในเวอร์ชันนี้แล้วสมมุติว่าตั้งชื่อน้องว่า ว่าอดัม นี่ แต่ที่ตั้งชื่อ allay ตั้งชื่ออดัมเนี่ยอย่างนี้แล้วเราเอาเชือกจากน้องออก แล้วเราเอาอดัมใส่น้องปุ๊บน้องตอนแรกน้องจะถือ tag อดัมจากนั้น พอตั้งชื่อ คลิกครั้งหนึ่งน้องจะกลายเป็นชื่ออดัมนะครับผมก็สามารถตั้งชื่อได้เนาะสำหรับคนที่แบบอยากจะให้น้องเก็บของอัตโนมัติแล้วงงว่าน้องตัวไหนชื่ออะไรน้องตัวไหนถืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ให้ตั้งชื่อน้องได้นะครับผมและในที่สุดผมก็หาเจอครับโอ้โหตายเหอะต้องไปหา seed ในเว็บอีกทีหนึ่งมาแล้วนะครับผมสำหรับป่าโกงกางและต้นโกงกางใน Minecraft Bedrock Edition นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับของ Java Edition แล้วเนี่ยป่าโกงกางของ Bedrock เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่กว้างขวางกว่าเยอะเลยนะครับหมายถึงว่าแบบมัน มันเดินได้อะเออมันเดินได้อะถ้าเกิดว่าเป็นใน Java นี่คือแบบแน่นเอียดเดินไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นโคลนซะเยอะตอนนั้นผมไปดูใน Java มันจะมีน้ำเยอะกว่านะครับผมก็ตรงนี้ก็มีน้ำบ้างนะเออตรงเนี้ยค่อยๆมีน้ำให้สามารถล่องเรือได้นิดหน่อยเนาะ ทีนี้คือปัญหาคือผมลองดูแล้วเนี่ยทำไมผึ้งมันเยอะจังเลยใครอยู่ใกล้ๆป่าชายเลนหรือเคยไปเที่ยวป่าชายเลนลองช่วยสังเกตดูหน่อยสิว่าปกติผึ้งมันเยอะขนาดนี้ไหมผิดปกติสำหรับผมนะ ต้นโกงกางนะครับตรงนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่านี่คือรากของมันนะครับผมนี่คือใบของมันก็จะเป็นใบอีกประเภทหนึ่งเลยแล้วก็ มีผึ้งด้วยนะฮะหาลำต้นไม่เจอนะครับรากมันจะค่อนข้างสูงนะครับผม ทำไมต้นมันเป็น ต้นโอ๊ก โอเคบักเปล่า ต้นโอ๊กโอเค ต้นโอ๊ก <laughs> What โคเด Really จริงสิ เอ่อโอเคต้นโอ๊กหมดนะครับผมตอนนี้เอ่อต้นป่าโกงกางของเรายังเป็นต้นโอ๊กหมดนะฮะตรงนี้ก็มีอ่ามีลูกมาแล้วนะครับเป็นมันเป็นเมล็ดนะฮะ ก็ เข้าใจว่าน่าจะใช้ bone meal ในการปลูก ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าของ Java เนี่ย bone meal มันจะใช้ คือผมจะบอกว่า Java ใช้เยอะแต่ใน Bedrock ผมทีเดียวขึ้นเลยเว้ยโคตรเท่ดูดูอีกทีดิอ่าโอเคใช้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ต้นโกงกางดูสวยและดูดูใหญ่ด้วยเนาะใหญ่มากใหญ่สุดยอดไปเลยนะครับส่วนใต้ใบนี่ก็จะอ่าใช่สามารถที่จะปลูกเมล็ดมันได้นะครับแล้วก็ทำให้เมล็ดมันโตเต็มที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ค่อยทุบออกมาเอามาปลูกที่อื่นนะครับผมเอ่อเพื่อไม่ให้เข้าใจเพื่อเพื่อเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องผมลองค้นดูก่อนว่ามันมีตัวลำต้นอยู่นะคือคือตัวลำต้นของแมนโกรฟไม่ใช่ว่ายังไม่มามาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าที่มัน generate ขึ้นมาตรงนี้มันดันกลายเป็น ต้นโอ๊กนะครับอ๋อแล้วก็ลืมดูว่าถ้าเกิดว่าปลูกโดยใช้วิธีการปกติเนี่ย สมมติปลูกตรงนี้ โอเค เป็นเป็นต้นอะไรเป็นลำต้นอะไร คือ เป็นต้นโอ๊ก หน้าหนี อะไรครับเนี้ย โอเคครับเนื่องจากว่ามันไม่มี <laughs> มันกลายเป็นไม้โอ๊กเฉยเลยผมก็เลยพามาดูไม้ตัวแมนโกรฟของจริงนะครับไม้ตัวแมนโกรฟเนี่ยมันจะมีเนื้อไม้สีแดงแบบแดงจ๋าเลยอ่ะแดงแดงจัดเลยอ่ะนะครับผมแล้วก็เนื้อไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่เนื้อไม้จอมปลอมอันนี้เป็นเป็นไม้โอ๊กเฉยเลยนะครับก็เอ่อก็สามารถปลูกได้เนาะในเวอร์ชั่นนี้ยังเป็นไม้โอ๊กอยู่นะครับซึ่งเวลาจะปลูกเนี่ยเราต้องหาเจ้าเมล็ดนะครับผมเมล็ดของต้นโกงกางก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะเออพอมันโตมันก็จะยาวขึ้นมานะครับแล้วพอเก็บมาเนี่ยก็ใช้งานเหมือน sapling เลย sapling เลยก็คือวางกับพื้นนะครับก็โตเร็วมากโตเร็วผิดปกติจาก Java มากนะครับเพราะว่าไอ้ต้นนี้ผมก็วางไว้แป๊บหนึ่งมันก็โตนะครับวางใต้น้ำได้ด้วยนะครับปลูกใต้น้ำได้ก็สามารถที่จะโตจากใต้น้ำได้เลยผมว่าผมควรจะต้องใช้ bone meal โชว์ซะหน่อยแล้วว่ามันสามารถปลูกใต้น้ำได้นะครับนี่อ่ะ ผมยังไม่ทันใช้ bone meal เลยจะรีบโตไปไหนวะเดี๋ยวก่อน และรากมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ โตเฉยเลยโอเคนะครับอ่าแล้วก็เอาสามารถเอาประดับเป็นนี่ได้ด้วยอะไรนะเป็นเป็นเป็นกระถางแบบนี้นะครับผม ตรงส่วนนี้คือรากของต้นโกงกางเนาะนะฮะก็มีเสียงเป็นกิ่งไม้เหมือนกิ่งไม้สีๆกันนะครับมันจะเป็นไม้บางๆนะเนาะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นไม้กิ่งเอ้ยไม่ใช่เป็นรากไม้ที่มีโคลนอยู่นะครับเป็นอยู่ในมัดอ่ะเป็นเป็นรากไม้ที่อยู่ในมัดนั่นเองนะครับผมก็ เอ่อ มันเนื่องจากว่ามันน่าจะจมลงดิน ดินโคลนได้เนาะมันก็เลยมีบล็อกตัวนี้ ใช่ไหมใช่เนี่ยครับที่ generate ตามธรรมชาติก็มี ดินโคลนติดอยู่ด้วยเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็น เนาะโอเคเสร็จปุ๊บ ก็สามารถที่เอามาทำเป็นแบบแบบนี้ได้นะครับเอามาทำเป็น wood ได้โดยการเอาสี่อันมา craft กัน นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการใช้ขวาน คลิกขวานะครับก็จะกลายเป็นไม้ปอกเปลือกแบบนี้เนาะแล้วก็เอาสี่อันมา craft รวมกันก็จะได้แบบ ทุกด้านปอกเปลือกไม่มีไส้เหมือนกันนะครับผมทีนี้ผมเอามาเทียบสีกับไม้สีแดงอีกสองชนิดนั่นก็คือ crimson กับตัวอ่าตัวนี้ชื่ออะไรนะ acacia นะครับ acacia มันจะออกส้มๆเนาะส่วน crimson เนี่ยมันจะออกม่วงๆชมพูชมพู ผมผมพูดถูกไหมมันสีออกมาเจนต้านะครับแต่ว่าตัว plank ของ mangrove เนี่ย มันแดงเลยอ่ะแดงเลือดเลยอ่ะมันมันแดงเลยอ่ะนะครับก็เป็นอีก option หนึ่งเนาะถ้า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 สมมุติว่าผมลองเทียบกับพวกแดงสีอื่นอย่างเช่นขนแกะ อ่ะเทียบกันนะฮะ นี่ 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 redstone อันนี้ อันนี้เป็น red brick ก็ไล่กันดีนะก็ก็ แดงใกล้ๆกับ red terracotta ก็อันนี้ก็แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้งานนะเนาะ ทีนี้พอมันมี plank แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามา craft เป็นของต่างๆได้นะครับอย่างเช่นนี่เลยนะครับรั้วนะครับประตูรั้วนะครับ stair นะครับหรือบันไดประตูก็สามารถที่จะเอามา craft ได้แล้วก็มีลวดลายพิเศษของมันเองด้วยเนาะ ตามด้วยตัวนี้คือเอ่อตัวตัว trapdoor นะครับ half slab แล้วก็อันนี้คืออะไรอันนี้คือป้ายนะครับแล้วก็มีนกมาเกาะที่เรือใช่รวมถึง เรือ boat ไอ chest boat ด้วยนะครับผม boat with chest นะครับผมก็มีลาย mangrove แล้วมีปุ่มด้วยนะครับแล้วก็มีอ่า pressure plate ด้วยนั่นเองนะครับผมครบมาครบเลยทีนี้ มันมีคนทำแล้วผมชอบมากนะฮะเปลี่ยนตรงนี้เป็นประตูนิดนึงนี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> นี่ นี่ Among Us <laughs> โคตรเท่นะครับอันนี้ไปเห็นมาในผมไม่แน่ใจใน Reddit หรือว่าใน ไอ จี นะก็ก็เท่ดีนะครับเหมือนเหมือน Among Us นะ โคตรจะเท่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะสำหรับใช้งานตัว ไม้แมนโกรฟนะครับจากป่าโกงกางนั่นเองนะครับผม โอเคต่อมาอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับผม Villager เวลามันเห็นประตูมันก็มักจะเดินเปิดประตูถูกต้องปะถ้าสมมติผมเดินออกไปห่างๆปึ๊บ ออกมาข้างนอกสิ อ่า เปิดประตูออกมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้เจ้าตัว Wandering Trader นะครับ พออยู่ในประตูมันไม่สามารถออกมาได้นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่า Bedrock มันพอเสก <laughs> Wandering Trader แล้ว มีลามะมาด้วยสองตัว ก็มันโดนปรับให้ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะโดนขังอยู่ข้างในนี้นะครับ ไม่สามารถที่ออกมาได้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีปัญญาในการเปิดประตูเข้าบ้านเรานะครับ ก็จะได้ไม่รกบ้านนะครับ ไม่มาบุกรุกบ้านเราได้อีกต่อไป อ๋อ อีกอันนึง อ่า ผมเห็นแวบๆ แต่ผมยังไม่ได้ทดลองใน Java นะ คือนี่ตัว อ่า เอ็น พี ซี ตัว Villager นะครับผมใน Bedrock เนี่ย พอเกิดใน Swamp เนี่ย มันไม่ได้เป็นอาชีพ อ่า Swamp นะครับผม มันกลายเป็นอาชีพปกติแทนนะครับ ปัจจุบันนี้ อ่า ใน Bedrock ยังไม่มีเนาะ แต่ว่า Java เห็นว่าสามารถทำได้แล้วนะครับ ก็คือเอาเสก Villager ใน Swamp ปุ๊บ ใน mangrove swamp ก็จะกลายเป็น Villager Swamp นะครับผม ทีนี้เรามีตัว อ่า โคลนแล้วใช่ไหม mud คือโคลนนะครับผม clay คือดินเหนียว โอเค อันนี้ผมต้องท่องอยู่ อ่ะ ตัวดินเหนียวเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาบนโลกนี้ให้ยืนโง่ๆนะครับ จริงๆแล้วคือมันมีประโยชน์นะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเอา อ่า โคลนนะครับผม ผมจะพูดดินเหนียวละ มาผสมกับเจ้าตัว wheat นะครับ จะได้กลายเป็น packed mud นะครับผมจริงๆ อันเนี้ยมันก็คือวิธีการที่คนโบราณสมัยก่อนเขาใช้ในการที่จะเอาโคลนมาทำเป็นวัสดุก่อสร้างนะฮะ ก็คือเอาพวกเศษใบไม้เศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เศษฟางอะไรอย่างเงี้ยมาใส่นะครับผม เพื่อที่จะให้มันติดกันมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ สามารถจัดทำเป็นรูปได้ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาตัว packed mud เนี่ยมา craft เป็น brick ได้นะครับอ่าเป็น brick อย่างนี้นะฮะ ก็เป็น brick อีกสีหนึ่งเนาะ เรามี stone brick มีอ่าอะไรอ่ะ มีมีตัว brick Nether เนไอ deepslate ก็มีอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ก็เพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็น brick สีน้ำตาลนะครับ เอามาทำเป็น half slab ได้ด้วยนะครับผม เอามาทำเป็น stair ได้นะครับ เอามาทำเป็นรั้วได้นะครับผม เป็นรั้วนี่คือ wall เนาะ อ่า อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น stair นะครับ อันนี้เป็น half slab อะไรประมาณนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็ผมก็เพิ่งลองสังเกตดู คือมันสามารถเอามาใส่ในตัว stone cutter ได้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจผักแพ็กแพ็กมัดไม่ได้ ผมจะพูดผักแมทไม่ใช่แพ็กมัด อ่า ตัว นี้นะครับก็สามารถเอาใส่ Stone Cutter เพื่อตัดออกมาเป็นเจ้าพวกนี้ได้นะครับผมก็สะดวกดีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะอ้ออีกอันหนึ่งคือ Dirt นะครับ เราสามารถที่ใช้ Dirt เราสามารถทำไมกลายเป็น Glass ละ Glass ไม่ได้ใช้กับ Glass ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Dirt เท่านั้นนะครับ แล้วกดมีขวดน้ำอยู่ให้กดคลิกขวาใส่ Dirt มันจะกลายเป็น mud หรือโคลนนั่นเอง ถ้าผมก็จะไม่ผิดคือแบบ Coarse Dirt ก็น่าจะได้เนาะ Rooted Dirt ก็น่าจะได้นะครับอ่าอันที่ไม่มีแบบหญ้าอยู่ข้างบนน่ะ น่าจะสามารถวางได้หมดนะฮะ ลองดูซิ Coarse Dirt ใช่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Rooted Dirt อันนี้ก็จากพวก Biome Lush Cave นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับผม อีกอันนึงก็คือตัว warden นะครับ ตอนนี้ตัว warden มันไม่มุดลงไปใต้ดินแล้วในเวลากลางวันนะฮะ คือคือเวอร์ชันก่อนหน้านี้ของ Bedrock Edition นะครับ ตัว warden เนี่ยมันจะมุดลงดินไปถ้าเกิดว่าเกิดบนพื้นดินข้างบนนะครับผม อ่า ผมเสกอ่า warden มาตรงนี้แล้วก็ขอดูหน่อยละกัน มันจะมี setting ตัวหนึ่งนะครับใน option ที่เอาไว้สำหรับแก้ไข Effect Darkness นะครับผม ถ้าเกิดว่าผมหาเจอนะ อ่า ผมเจอแล้วอยู่ใน Accessibility นะครับ Darkness Effect Strength นะครับ ก็ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราโดน Effect Darkness ของ Warden ซึ่งหายไปไหนแล้ว เอ้า แสงมันกระพริบ เห็นปะกระพริบกระพริบ อ่า อันนี้คือกระพริบเมื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้กดใหม่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่กระพริบนะฮะ จะไม่กระพริบให้เห็น ถึงแม้เรายังติดสถานะ Darkness อันนี้เขาน่าจะทำมาเผื่อสำหรับคนที่กลัวความมืดอะไรอย่างเงี้ยครับ อ้อ แล้วก็ตอนนี้นก นก parrot ทั้งหลายแหล่สามารถเลียนเสียง warden ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือมันกำลังร้องเสียง warden อยู่ โอเคครับผมและนั่นก็คือการอัปเดตคร่าวๆของ Minecraft Preview Beta หนึ่งจุดสิบเก้าจุดศูนย์จุดสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับผมก็ สองสิบ เป็น Beta สองหนึ่ง เป็น Preview นะครับ ก็อันนี้เป็นของ Bedrock Edition นะเนาะผมอัปเดตทั้ง Bedrock และทั้ง Java นะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูอัปเดตถัดไปของเกม Minecraft แล้วก็สามารถที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับผมทั้งกระดิ่งแล้วก็ทั้งกดติดตามแล้วก็กดไลค์เนี่ยมันจะช่วยให้ช่องผมมีคนมองเห็นเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราฝากกดไลค์ด้วยอีกอันหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วมีข้อข้องใจตรงไหนหรือว่าอยากจะเสริมอะไรมา discuss มาปรึกษาหารือกันก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะ เดี๋ยวพี่จะรออ่านแล้วก็รอตอบนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ